甜蜜蜜，你笑得甜蜜蜜，好像花儿开在春风里，开在春风里。
สวัสดีค่ะนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่วัดสมรโกฏนะคะ ตลิ่งชันเขตตลิ่งชันนะคะ ก็วันนี้ค่ะเป็นวันดีวันอะไรคะ วันวาเลนไทน์ วันแห่งความรักนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่ เริ่มระยะห่างกันได้นะคะ ในการทำกิจกรรมเพื่อชุมชนเพื่อประชาชนนะคะ เพราะว่าเราได้รับความเดือดร้อนนะคะ จากแน่นอนว่าโรคระบาดโควิด-19 นั่นเองนะคะ คุณเอบุญรุ่งเต๋งจงดีของเราพอมีโอกาสปุ๊บนะคะ ก็ไม่รอช้านะคะ เราก็เริ่มจัดกิจกรรมที่จะ เขาเรียกว่าเยียวยาพี่น้องประชาชนชาวบ้านนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมา present กันค่ะ ก็จะมีเกลือนะคะ เกลือเนี่ยสิ่งที่สำคัญเนาะ เกลือนะคะ แล้วก็จะมีของเล่นเด็กๆนะคะ มียาหม่องนะคะ จากหมอเอกนะคะ แล้วก็เรามีพระเครื่องค่ะนะคะ พระเครื่องที่จะมอบให้เป็นขวัญกำลังใจนะคะ ให้แก่พี่น้องประชาชนชาวบ้านด้วยนะคะ พร้อมกับเจลแอลกอฮอล์นะคะเดินมาเรื่อยๆนะคะ เป็นอย่างนี้แล้วก็ แมสนะคะ หน้ากาก นะคะ ซึ่ง1แพ็คเนี่ยจะมี2ชิ้นด้วยกันนะคะ แล้วก็พร้อมกับข้าวสารนะคะ ข้าวสารอีก1กิโลนะคะ จะเป็นลูกเล็ก ลูกเด็กเล็กแดง
ได้หมด
ได้หมดใช่ไหม
ทั่วหน้า
ทั่วหน้าเป็นยังไงมั่ง มีความสุขไหมที่มาทำกิจกรรมอย่างนี้คะ
มีความสุขค่ะมีความสุขมีความยินดีค่ะมีความยินดีกับคนที่ใจบุญ
ค่ะ
ขอให้บุญกุศลนั้นคุ้มครองให้เจริญเจริญรุ่งเรืองนะคะค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ สาธุค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวเรา
ให้ทั่วหน้ากันค่ะ
ดูภาพบรรยากาศทีมงานนะตบมือให้กับทีมงานจิตอาสาเราหน่อยนะคะมีชื่ออะไรบ้างแนะนำตัวนิดนึงเริ่มต้นจากแก้วค่ะ ตอนนี้เราระหว่างก่อนจะพี่แก้วนะคะตบมือหน่อ
แก้วค่ะ
ยจิตอาสา
อันนี้ตบมือตัวเองนะคะ
พี่อะไรคะ
ชื่นค่ะ
พี่ชื่นตบมือให้กับพี่ชื่นหน่อย พี่อะไรคะ
หมู
พี่หมู
อุ้ยค่ะ
พี่อะไรคะ พี่อะไรคะ
อุ้ยค่ะอุ้ย
พี่อุ้ยนะคะตบมือหน่อย
ค่ะตบมือฝันค่ะ
พี่อะไรคะ
พี่ฝัน
พี่ขวัญนะคะ โอ้ นี่คือจิตอาสาสมรสารนะคะของเรา
ถุง มรกตนะคะ
สองท่านของเรา
มีหลายชั้นฮะ
อันนี้ พี่อะไรคะ พี่อะไร
ค่ะพี่ไม้ค่ะ
พี่มา อันนี้พี่อะไรคะ
เจ๊หมวยค่ะ
เจ๊หมวยนะคะและนี่พี่อะไรคะ
โต้งค่ะโต้งค่ะโต้ง
พี่ โต้งพี่โต้งนะคะ
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำ ฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใครจดจำ แม้อยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำ ไม่มีใครจดจำแต่เราก็ยังภูมิใจ จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมาจะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้าถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดีศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มี วันตาย
จัดเป็นเซตเป็นเซตเลยพี่เซตเสร็จแล้วก็ผูกเซตเสร็จแล้วผูก
เสร็จแล้วผูกเสร็จแล้วผูก
พี่ไม้เอานั่นลงก่อน เอาลงข้างล่างก่อน
เอานิ้วมาอันนึง
เนี่ยเสร็จแล้วผูก
เอาเกลือกับยามอง
เกลืออยู่นี่
เกลือกับยามอง
ใช่เดี๋ยวเราได้เอาไปให้แม่ค้า
เกลือกับยามอง
ผูกใส่แล้ว
เย ได้แล้ว
ยางมาด้านนี้เลย
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมีไปแจกอีกที่หนึ่งใช่ไหมครับ
มาไหนหนังเอามา
จัดหน่อยนะคะจัดหน่อยนะจะได้สวยใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะ
เมื่อกี้ใครหยิบหนังไปอ่ะเจ๊หมวยขอหนัง
อยู่ที่เจ๊หมวยก่อนหนังยางเจ๊หมวยเลย
นี่ไงถุงเบลอนี่
วุ่นวายเข้าไว้นะคะจะสนุก <laughs> ทุกคนนะคะก็จิตอาสานะคะเราก็จะเป็นเซตเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้เอาไปให้แม่ค้านะคะตรงตลิ่งชันแล้วก็ให้ วินมอเตอร์ไซค์เนาะ วินมอเตอร์ไซค์นะคะ
นี่มียาหมองยังพอโอเคพอแล้วมัดเลย
สำรวจคนหนึ่ง QC คนหนึ่ง
อันนี้ใครใส่แมสมาแล้วเดี๋ยวมันจะมองตรงนี้ จะมองกับเจลกับเกลือมา
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา